สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งจักรยานปั่นไฟฟรีนะครับ คลิปแรกก็ได้ถ่ายลงไปให้เบิ่งคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปสองนะครับ อันนี้พามาเบิ่ง รอบนี้ใส่สองตัวนะครับ คลิปนั้นได้ถ่ายลงไปเบิ่งใส่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ใส่สองตัวนะครับ เพื่อที่ให้มันกำลังแรงขึ้นกว่าเก่านะครับ อันนี้ใส่บวกกับลบโยงเข้าหากันนะครับ ส่วนบวกกับลบที่เหลือนี้ ก็จะโยงลงมาบอนนี้นะครับ หาปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็จะโยงไป บอนพุ่นนะครับ นี่เลยนะครับโยงมาหาไดโอดนี้นะครับ ที่มาเข้าบอนนี้นะครับหม้อนะครับ หม้อนี้ก็จะเป็นหม้อแบบ12โวลต์ ขนาด 12 แอมป์นะครับ นำมาชาร์จตัวนี้นะครับ ชาร์จแล้วเข้านะครับ ได้ผลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็พ่วงเข้าหากันเลยนะครับเพราะอยากให้มันแห้งนะครับก็สิมาปั่นให้เบิ่งนะครับ แห้งเลยนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวใหม่แน่นี่นะครับ ตัวนี้คือเก่าแน่จักหน่อยนะครับ ครับก็สิมาวัดไฟให้เบิ่งนะครับ ว่าปั่นไปมันได้เท่าใดนะครับ ส่วน ชุดชาร์จเจอร์อยู่นี่นะครับ สิใช้ชุดชาร์จเจอร์วัดนะครับ ที่วัดแรงดันไฟให้เบิ่งนะครับ นะครับ ได้ 13 โวลต์จุด 0 แอมป์นะครับ แบตเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้มัน 12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับ อันนี้ 13 โวลต์แล้วนะครับ แบตเต็มเลยนะครับ ถ้าปั่นไปอีกอะไฟนี่อัดหม้อเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีเพียงแค่นี้นะครับ พามาเบิ่งจักรยานปั่นไฟฟรีนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ